สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดปีขาลนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 เราจะมาดูกันเลยค่ะว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรบ้างสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่โสดสนิทนะคะ ด้านการงานการเงินด้านปัญหาสุขภาพว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเตือนอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้เลยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ในไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอะไรที่เคยผิดพลาดในอดีตคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นสามีภรรยาหรือเคยผิดพลาดอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการโมโหการโกรธไม่พอใจการหรือการไม่เข้าใจการนอกใจการผิดศีลนะคะ คือขอการปรับโอกาสปรับปรุงตัวกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ในไพ่ขึ้นมาว่าเราใจเย็นกันมากขึ้น หรือว่าผ่านอุปสรรคปัญหากันมา ในเดือนนี้จะเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณผ่านไปได้ด้วยรู้ล่วงไปด้วยดี หรือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ในทุกปัญหาทุกอุปสรรคมันมีทางแก้ไขนะคะ ถ้าเราฟันฝ่าและพร้อมจะจับมือร่วมกันไปทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ มาดูสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ยังมีความนึกถึงคิดถึงคนรักเก่าๆสิ่งเก่าๆอยู่นะคะ อยากจะวนกลับมาแก้ไขหรือปรับปรุงกันในไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะมีการตกลงหรือให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในการปรับปรุงตัวหรือว่า ในด้านคำพูดคำจาหรือว่าทางด้านครอบครัว อาจจะมีแนวโน้มที่เข้ามายุ่งเกี่ยวในด้านความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองก็ได้ แต่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือจะเป็นทั้งสองคนก็ได้ มีความวิตกกังวลได้นะคะไพ่อาจจะสลับกันได้ มีความเครียด ความประหม่าความไม่แน่ใจในการเกิดขึ้นแต่บางคู่บางกรณีอาจจะมีการถึงขั้น หย่าร้างจดทะเบียนหย่าหรือบางคู่บางกรณีถ้าเกิดความรักกลับมาดี อาจจะจดทะเบียนสมรสกันก็ได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ ก็ขอให้มีแต่ความรักดีๆ สิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ในเดือนนี้เนาะมาดูสำหรับคนที่โสดสนิทเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะ สำหรับคนที่โสดสนิทในเดือนนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงคนที่จะเข้ามาจีบหรือว่าทำความรู้จักมักจีกับเรานะคะ เขาอาจจะเข้ามาในด้านหวังผลประโยชน์ในด้านการเงิน อาจจะไม่ใช่ความรักโดยตรง หรือว่ามองเห็นว่าเราเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่เขาได้ หรือว่าเราพร้อมจะ support เขาได้ต้องระวังนิดนึง แต่บางคู่บางกรณีอาจจะมีลูกติดพ่อม่ายแม่ร้างได้นะคะ ก็คือต้องดูให้ดีๆนิดนึง เพราะว่าจะเข้ามาได้ผลประโยชน์ การเห็นแก่ตัวมากขึ้นให้ระวังไว้นิดนึงการหลอกลวงนะคะ มาดูสำหรับในด้านการงานว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ใครที่หยิบจับทำงานการกิจการการโฆษณาสื่อสารมวลชนทุกชนิดนะคะ หรือบริษัทห้างร้านหรือแม้กระทั่งการทำคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จหรือว่าตั้งเป้าไว้ ด้วยเงินจำนวนหนึ่งเราจะได้รับผลตอบแทนมาโดยคุ้มกับที่เราเหนื่อยไปนะคะ ในไพ่ขึ้นมาว่าการงานดีเพื่อนฝูงกลุ่มคณะหมู่งานให้การปฏิบัติเห็นชอบไปในทิศทางที่ดีหรือการประชุมสัมมนารู้ล่วงไปได้ด้วยดีเช่นกันสำหรับหน้าที่การงานที่ยิ่งทำสื่อสารออนไลน์นะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเนาะในเดือนนี้สำหรับด้านการเงินนะคะ เป็นคนที่ตระหนี่เฉียงรู้จักกินรู้จักใช้ในเดือนนี้จะงกมากขึ้นนะคะ พูดง่ายๆว่า มีเท่าไหร่ก็ไม่ยอมใช้นะคะ จะเอาออกมาแค่เล็กน้อยหรือใช้ในสิ่งที่จำเป็นในด้านการเงินเก็บหอมรอมริบคิดตนีถี่ถ้วนมากขึ้น ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จ หรือบางคู่บางกรณีมองหาอยากจะเก็บเงินออมไว้เพื่อจะไปสร้างทุนหรือสร้างหลักทรัพย์อะไรให้กับตัวเองในอนาคตก็ทำได้เช่นกันในเดือนนี้ประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ มาดูในด้านสุขภาพนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะในเดือนนี้ ในด้านสุขภาพนะคะหมั่นไปปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ หรือว่าปล่อยเต่าสักหนึ่งคู่นกสักหนึ่งคู่ก็ได้เลือกเอานะคะ ให้คืนอิสระภาพให้กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ในเดือนนี้ ด้านสุขภาพคุณจะทำให้สายตาสว่างไสวมากขึ้น หรือว่าด้านอาการปวดเมื่อยคอศีรษะบ่าไหล่นะคะ หรือว่าช่วงข้อแขนบางคนอาจจะเกิดอุบิเหตุนะคะ กระดูกข้อขา หรือว่ากระดูกข้อแขนแตกได้นะคะ ระวังในด้านกระดูกการร้าวกระดูกร้าวหรืออะไรอาจจะเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินกระทันหันได้นะคะ ในด้านสุขภาพ แต่จะเจอยาดีหมอดีนะคะหรือคนรักคู่ครองดีปฏิบัติเอาใจใส่เรานะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ หมอนิ่มขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หยิบจับเงินแสนเงินล้านปลดหนี้หมดสินแล้วก็ขอให้เจอคนรักที่ใช่คู่เสมอกันอยู่กินกันจนแก่เฒ่า บางคนบางคู่ขอให้ได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ หมอนิ่มฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ